สวัสดีคุณพี่ด้วยนะครับ รอตั้งแต่เช้านะครับ มาตั้งแต่เช้านี่จะบ่ายแล้ว <laughs> นะครับ ก็มาจัดเป็นชุดนะครับ คาราโอเกะคือใช้งานได้เลยก็จะมี sub bass 15 เทอร์โบเสียงกลาง 12 นิ้วนะครับ mix ทาดา cross นะครับปลั๊กไฟ power 4 channel นะจ๊ะ ฮัลโหลทดสอบฮัลโหลทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณพี่ด้วยนะครับ มาพร้อมกันไหมเนี่ย เปล่านะอ๋อคนละเจ้ากันนะ อันนี้ก็รออยู่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อที่ร้านได้นะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงแป๊บหนึ่ง
คนซาเหมือนป่าเมื่ออายมันกับน้องปีกลา สินสอดว่า
โอเค เป็นเอาแล้วเสร็จพิธีนะครับ ลองไปแล้วนิดหนึ่งใช้งานได้พี่
Test โล
พูดดูพูดดู อ้าวโถแล้วถือไปทำไมล่ะ <laughs> โถ กระเซาเย้าแหย่กันเล่นๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพี่นะ ขอบคุณที่มาอุดหนุนครับ